เป็นการรวมอดีตพระเอกนางเอก100 ปีที่แล้วครับ
อีนางคนนี้ เดี๋ยวดีดให้เลย ถ้า100 ปีก็อยู่มาด้วยกันนั่นแหละ
ครับดาวค้างฟ้า
ถามสิเมื่อไหร่มันจะโตทีเนี่ย
ดาวค้างฟ้าครับ
นะเมื่อไหร่โตทีเราอ่ะ
โตเต็มที่แล้ว
ใช่
แต่หน้าแก่นะ
ครับ
ไอ้นี่มัน ที่ใครวะ
อาร์ตก็บอกไปนั่งกับเพื่อนได้ พ่ออยู่เย็นไว้ดีแล้ว เคยรู้ตัวเลย แก่แล้วต้องอยู่เย็นเป็นสุขไว้ก่อน
เขาย้ายออกมารอคุณนะเนี่ย ย้ายออกมารอ เอานี่เถอะได้ไหมได้ไหมคะพี่จ๋าเอานี่ออกไปได้ พ่อเขาไปได้ไหม แม่มาไหมเนี่ย ไม่มาแล้ว ไปแล้ว อ้าว อ๋อมีมาแล้วเหรอ
แล้วเวลากระแทกบ่อยๆมัน เสียดสีมากๆมันก็เลยกลายเป็นคนแก่แล้วเนี่ย เข่าน้ำที่เข่าไปหมดแล้ว
อ๋อ ธรรมดาธรรมดา
รู้เยอะ รู้เยอะ พอเสียดสีทีก็บวม
พูดถึงแม่ทุมครับ
เออ รู้สึกน่ารักเลยนะ
พี่อาร์ตพูดถึงแม่ทุมหน่อย
นะ
ไม่ของอันเขา
แม่ทุม
นะ
มี
น่ารักเลยเนี่ยดูดิ
ไม่ของอันก็มี
แม่ทุมพูดถึงแม่ทุมหน่อยครับ พูดถึงแม่ทุมหน่อย
พูดถึงแม่ทุมหน่อย
เอ อ
โอ้โหรู้จักกันมานานเหลือเกินนะจริงๆรู้จักกันนานมากๆเลยนะ ไป ที่ไปสนุกที่สนุกก็ ไปรำกันไปรำกันอะไร
ไปลำ
ฮะ
หน้าพระที่นั่ง
ไปรำไปรำไปอะไรกันเนี่ยเยอะแยะหมดเลย
เล่นโขนเล่นลิเกหน้าพระที่นั่ง
ครับอ้าวไปเล่นเกมอะไรก็มี
ลิเก
นะ
ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนแม่ทุมพาไปให้ไปเล่นลิเก
ก็ไม่เอาว่า
มี เข้าไปที่บ้าน
คือเรารู้จักกันมาตั้งโอ้โห ตั้งแต่เขายังสาวมากอะนะยังสาวมากแล้วก็อยากว่าเขาเป็นแฟน
อืม อารมณ์
รองเป็นแฟนรองแล้วก็โอเค มันก็มีความรักความสนุก มีทั้งความสุขความอะไรต่างๆ ร่วมกันหมดเลยนะ ตอนนั้นก็มี ยัง ตอนนี้ก็ยังมีอยู่หลายคนอีกหลายคน ที่ยังคล้ายๆ ยังเล่นยังแสดงอะไรกันอยู่เนี่ยนะ
ให้พูดถึงทุม
แต่ถ้าสิก็เนี่ย ก็ทุมเนี่ย
<laughs>
ก็ไม่ต้องพูดคนอื่นสิ
คือมันต้องเปล่าแต่ว่ามันมีมาอีกหลายคนที่ว่ายังอยู่ ในปัจจุบันนี้ด้วยใช่ไหมแต่ว่าทุมเนี่ยเขาจะ อย่างว่านะ คือ อยู่ๆเขาก็ไปเฉยๆไอ้เนี่ย ไอ้ที่ ไปนอน ไม่พูดไม่จาอะไรต่าง ซึ่งเราก็คิดว่าวันหนึ่งคงจะหายได้
อืม
คิดว่าอย่างนั้นนะวันหนึ่งคงจะหายได้ มันเพราะว่ามันก็นานพอสมควร นานพอสมควร เอ๊ะ เขาก็ยังไม่หายสักที เราก็มันก็ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยเลยเพราะว่าเอ๊ะทำไมไม่หายสักที เขาไปหา หมอพระไปหาหมออะไรต่างๆมาเยอะแยะหมดอะ มาช่วยกันอะไรเงี้ย สรุปแล้วก็ มันก็ไม่ดีขึ้นมันทำท่าจะดีขึ้นนิดนึง บางครั้งนะบางครั้ง แต่ว่ามัน ก็ ออกไม่ได้
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอไอ้ตัวเล็กเนี่ยเหรอ
นะคือสรุปแล้วเนี่ย รอความหวัง
โตได้ไงเนี่ย
ทุกคนนี่รอความหวังหมด
โตมาได้ยังไง
ทุมจะหายเมื่อไหร่
อืม
จะกลับมาเล่น กลับมาแสดงอีกก็ได้เมื่อไหร่ เราก็ มองอยู่อย่างนั้นนะแล้วก็คิดว่า สักวันหนึ่งก็คงจะ หายนะคงจะหายแล้วก็ มาเล่นมารำมาร้องอะไร อยู่ในผู้เดียวกัน เราก็รอความหวังอยู่ รออยู่รออยู่ นอน ทุมก็นอนอยู่อย่างนั้นนะอยู่อย่างนั้น จนกระทั่ง มันไม่มีหวัง ไม่มีหวังแล้วคือ ความจริงแล้วเนี่ยมัน เราก็คิดว่าบางครั้งก็มีเอ๊ะมันกระเตื้องมานิดมันก่อนนะอะไรเงี้ยนะอ้าว แล้วก็ไปอีกคล้ายๆ มันจะมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างขึ้นไป แล้วก็หายไปหลงไป จนกระทั่ง ปัจจุบัน ซึ่งมัน หมดหวังซะแล้ว หมดหวังซะแล้วเพราะเราคิดว่าทุมเขายังอยู่กับเราได้ เราก็เป็นคนสนุก เป็นคนสนุกเป็นคนเล่นอะไรเก่ง ทุกอย่างโอเคหมด ไปกับ เพื่อนกับฝูงอะไร ทุมไปได้หมดทุกที่
เขาเป็นผู้ชายนะก็ถูกไหม <laughs> ผู้ชาย
เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะ เนี่ย เราก็ เขาก็ย้ายบ้านไป นะย้ายบ้านไปแต่เราก็ถามเจอทอง ก็ถามด้วยว่า มีโอกาสไหม มีโอกาสไหม ที่อยากกลับมา เข้ามาสนุกกันอีกครั้งมีทางไหม ลองก็ ทีแรกเขาก็คิดว่ามันคงจะมีวัน คงจะมีความหวังอะไรเงี้ยนะ ไปไปมา มันไม่ได้ซะแล้ว มันค่อยๆลงไปเรื่อย ลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย จนทั้งวันสุดท้าย ซึ่งเป็นวันที่เราไม่อยากให้มี ไม่อยากให้มีวันนี้แต่อยากให้ มีวันที่สนุกสนานรื่นเริงและอะไรต่างๆกันนี้ เพราะว่าสนุกมากตอนนั้นสนุกมาก ไปเที่ยวกันไปร้องเพลงกัน ซึ่งไปกันเป็นกลุ่มด้วยเป็นกลุ่ม หมดหวัง เป็นวันที่เรา ไม่อยากให้มีวันนี้ จริงๆนะจะเป็นความจริงเพราะเราก็ ให้ความสุขกับเพื่อนๆด้วย สนุกด้วยอะไรด้วยเขาเป็นคน ได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง ทำได้ จะร้องรำทำเพลงอะไรอะไรได้หมดทุกอย่างหมด คุมทำได้หมด เป็นศิลปิน คนหนึ่งที่ ทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่าง เป็นศิลปินที่แท้จริงคนหนึ่ง ที่เราว่าหายากอย่างเขาที่หายาก มันก็ แต่ละวันที่เรา หมดหวังก็คือวันนี้ ไม่มีทาง เราก็ยังคิดว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างนี้ มีอะไรบันดาลให้นะให้เกิดให้
ปาฏิหาริย์
นะครับ น้องสาวเราไปซะแล้ว ก็ทิ้งลูกไว้ ลูกชาย ลูกสาว ลูกสาวก็โอเคนะ สาวยังอยู่ ลูกชายก็อยู่อีกคนหนึ่ง ไปสักคนละไปสักคนละ
น้องหนุ่ม
ก็เหลือสองคน เขาอย่างว่าละ สวรรค์ มาเอาตัวไปแล้ว
ผมครับพี่แอด
เดี๋ยวที่วัดก็ทำสติกเกอร์ติดมาให้เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขยับออกหน่อยนะ
โอเคโชคดีจ้าโชคดีจ้าโชคดี ไม่ลาไปทำงานแต่ว่าพรุ่งนี้มันมีประชุมเช้าแต่ว่าน่าจะอยู่ที่โต๊ะแหละถ้า10 โมง
แม่ทุมเป็นไงมันถึงแม่ทุมหน่อย
สวยตลอดปีตลอดชาติครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ เราเคารพกันนะฮะเมื่อก่อนเข้าวงการใหม่ๆก็ไปฝังตัวอยู่ที่บ้านแกนะฮะแล้วก็ทั้งกินทั้งนอนทั้งเที่ยวไม่มีค่ายใครไม่มีข้าวกินใครมีที่นอนเข้าไปบ้านพ่อรองแม่ทุมมีความสุขทุกวัน นะครับ ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ พวกเรานับถือกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับขอให้แกไปสู่สวงสวรรค์ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นธรรมเนียมญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราไปงานเนี้ยเราจะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นธรรมเนียมญี่ปุ่นไปงานเนี่ยเขาก็จะพูดถึงก็ขอให้แบบไปสู่สุคติเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะจะพูดให้กับครอบครัวเป็นการให้กำลังใจครอบครัวมากกว่าซึ่งก็จะบอกครอบครัวว่าแบบขอแสดงความเสียใจคือ
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นเลย
เราเหมือนจะเจ็บปวดนะเจ็บปวด รู้สึกรู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดอันนั้นด้วยนะคะก็
อืม
โกชูโชซามาเดชิตะ ก็คือจะพูดอย่างนี้ให้แบบว่า
อืม
ขอแสดงความเจ็บปวดขอแสดงความ นับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความเจ็บปวดด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเค
ให้กำลังใจกับคนที่เป็นญาติ
มากกว่าที่จะบอกกับคนผู้วายชน
ใช่ก็คือผู้วายชนเนี่ยจะต้องไปดีอยู่แล้วเราเชื่อว่าอย่างนั้นท่านไปดีแล้วท่าน
อืม
ยังไงยังไงเนี่ยท่านก็สู่สุคติอยู่แล้วแต่ตัวคนที่เราอยู่เนี่ยเราต้องทำใจนะอย่างนี้มากกว่า
อืม โอเค
ค่ะ
โมโมริกาโตะ
ありがとうございます。
<laughs> สวัสดีครับ แม่เป็นคนยังไงครับถ้าที่กี่30 ปี40 ปี50 ปีถึงไหม ชีวิต
สนุกสนานร่าเริงเราไม่ได้คบกันแบบดารากับนักข่าว แต่เป็นคบกันแบบเพื่อนเพราะรองคือเพื่อน เพราะฉะนั้นปทุมดีก็เลยกลายเป็นเพื่อนไปด้วย นะครับ สนุกสนานกันทั้งชีวิต ก็คงไม่มีความเสียใจใดเท่ากับสิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าช่วงระยะเวลา8 ปีที่เขานอนอยู่เราก็ยังหวังอยู่ว่าเขาจะกลับมาแต่เมื่อกลับมาไม่ได้ก็ต้องยอมครับที่จะปล่อยไปก็เป็นความสุข ของเขาในสัมปรายภพนะครับ ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นเพื่อนกันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มันหล่นเฟรม มันหล่นเฟรม นั่นแหละนั่นแหละ ไปยืนข้างหลังนี่เลยยืนด้านหลังเลย พร้อมยังพร้อมยัง ระวัง
เป็นการรวมรุ่น บ้าน71รุ่นหลังๆนะครับดูกันเองว่าใครเป็นใคร
ล้นเฟรมแล้วล้นเฟรมแล้วพอพร้อมนะ
พร้อมครับ
1 2 3
เงียบกันหมดเลยเป็นการรวมรุ่น
มีวิดีโอด้วยนะอย่าลืมถอดหน้ากากหน่อยลูกถอหน้ากากหน่อยลูกทีนี้ถอดหน้ากาก
บ้าน71รุ่นหลังๆนะครับดูกันเองว่าใครเป็นใคร
เราร้องเพลงแล้ว โอเค เอาแล้วพวกโกอ่ะ
แค่นี้ ครับดูนะฮะดูหน้าชมหน้านะครับ
รอลูกสุดท้ายคุณนี่แหละ
ศาลาสี่ให้คุณไปถ่ายรูป เอาใครลุกไหวบ้างไหมเนี่ย
พ่อคุณตัวยืนนั่งไว้อยู่
ดูท่าทางจะลุกกันไม่ไหวนะเนี่ย
แหมไม่เก็บอาการเลย
อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยกันแล้วนะ
มาอยู่ข้างนอก เป็นแถวอยู่ข้างนอก
ครับ
ยุ้ย
แม่เจ๋งนะแม่
สุดยอดครับแม่ แต่ว่าเป็นเพื่อนกับพี่ในไลน์เนี่ยว่าพี่ส่งให้ไลน์ในไลน์
ใครอยากได้รูปติดต่อ
เคลียร์พื้นที่ให้ญาติคนอื่นนั่งค่ะ ให้ลูกหลานออกไปเลย ให้แขกคนอื่นนั่งตอนนี้แขกแล้ว หยุดก่อน ขอประทานโทษขอแขกนั่ง ลูกหลานใส่หัวไป หมดเวลา
หายเหงาแล้ว
หายเหงาแล้วต้องเสียงนี้เสียงนี้
ลูกหลานหมดเวลาใส่หัวไปแขกมา แล้วแกวันไม่ต้องมาแย่งกันพูด
อันนี้ เสียงปกติเสียงปกติใช่ไหมคะได้ที่ปกติ
เรียบร้อยมานานเรียบร้อยมานาน
เรียบร้อยมานาน
เก็บกดมานาน มาส่งเพื่อน
มาส่งพี่สาวที่น่ารักนางฟ้าของพวกเรากลับสู่สวรรค์แล้ว
สวยมากเลย
สวัสดีค่ะ
ขอถ่าย
เชิญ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 นั่งนั่งนั่งสวัสดีครับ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 เชิญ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 
เคลียร์ไป
ไล่เราพี่เขาพี่หลบกัน
เคลียร์ให้เพื่อน
อเล็กอเล็ก ไล่หน่อยไล่หน่อยไล่หน่อย เดี๋ยวนะ
ฮัลโหลตอนนี้เป็นแขกนะคะลูกหลานใจหัวไปก่อนค่ะขอข้าวตัวแรงด้วยค่ะ
เร็วเร็วเร็วเขาไล่แล้วเร็ว
แม่ชอบเฮฮาค่ะแม่ชอบเฮฮา
ไม่ได้จัดงานนานนะ
ขอโทษนะ
มาอยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง
ทุกปีครับทุกงานจะเจอคนนี้
แม่บอกว่าให้มาสนุกอย่างนี้ทุกวัน
ฮะยังไงนะ
บอกว่าให้มาสนุก
ยังประเดี๋ยวมีคาราโอเกะ
แม่มึงสนุกไหม อย่าสนุก แม่มึงสนุกทุกวันไหมคะ อย่าสนุก
สนุกกว่าถ้าจะเข้ามา
ข้างหน้า
ล้างหน้าไปสิเดียว
นี่มีอะไรกันบ้าง มาแอบเปิด
โอ้โห เก่งมาก ก็นี่ที่รออยู่เนี่ยเพื่อจะพูดกับเขา
จริงๆบอก
อันนี้รุ่นบางขุนพรหมด้วยรุ่นแรก
รุ่นแรกครับ
บางขุนพรหมสมัยบางขุนพรหมคุณแม่ด้วย
ค่ะ
อันนี้รำไม่เป็นนะ อันนี้รำไม่เป็นนะอันนี้ขนาดไปทางบัลเล่ต์ เขาให้ไปรำก็จะเต้นบัลเล่ต์ไปจะไปทวนก่อน เต้นกัน
ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะป้าแดงค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือปากซอยบ้านป้าแดงไงก๋วยเตี๋ยวเรือโกตังก๋วยเตี๋ยวเรือใบไม้อ่ะ
สองยัง
อร่อยอร่อย เดี๋ยวก่อนใครวะเดี๋ยว
ว่าจะ
เอาเรียกคนขับรถก่อน
ลุงพลว่าจะ
ถ่ายยังถ่ายไว้ป่ะ ตอนนี้ถ่ายไว้ป่ะ
ไอ้ตัวใครวะ
ไม่มีอะไรลูกไปไหน
เด้ย อเล็ก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชี้ใหม่ชี้ใหม่ดิ
ฮะ
ใครนะ
แอ้อยทุม
แม่ชื่อ
ทุ่มเลยเหรอ
จิมโยแอด
โอ้โห
จูเนียร์วงเล็บ
จูเนียร์นะ
ทุ่มเลยเหรอ
ดูว่ากันเองดูว่ากันเอง พร้อมยัง
มีคนเดียว
1 2นี่
จำไว้อายุ71
1 2โอเค
ขอบคุณค่ะ
อัญชลีหนึ่งเดียวคน
อ้อยแอดใครนะ
ไม่ผิดเลย
เดี๋ยวไป
อีกทีอีกที
ใคร
อีกทีชี้อีกที
อะไร
ใกล้ใกล้
จิม
จิม
จิมทุมอ้อย
ทุ่มเลยเหรอ
แอด โย เอียโยโย ทุมทุมเพื่อรักทำหน้าที่ให้เพื่อแล้ว ทุม จบ
เรียกแม่
ทุมบอกสนุกให้ได้อยู่ทุกวันนะทำไมแม่มากลัวอะไร ไม่กลัว ไม่มีใครทำได้เพื่อนประตูบดีมีคนเดียว
คืนนี้นอนหลับแล้ว
พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตไหม
หนึ่งเดียวคนเนี้ย
มีคอนเสิร์ตไหมพรุ่งนี้
เจอรัตนา
พรุ่งนี้ไงที่นี่ไงเขามีดนตรี
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ละไม่เท่าไหร่ละค่ะเนี่ย เป็นไง
ใช่ไหมเนี่ย
เจอรจนาเป็นไงไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวอะไรเงยหน้าขึ้นมาแล้วเจอทีสเกิร์ตวะ บอกว่าวันนี้พิเศษมากมาทั้งสามคนเลย
เพราะฉะนั้น
แห่งว่า
ตรี ไตรแล้วก็ต้องเบญจ get นะ get นะ
ไม่ได้มา
ใช่ไหม
ตรีแล้วก็เบญจ
ตรีไตร and เบญจ เอา8ดารุณีเลยปะ
ไม่
ไปเลย8คนไป ไป
หมูเลยหมูเลย
ไป8คนเดี๋ยวส่งให้อาทั้งหมดเลยนะ
ครับ
เป็นไง ตรีไตรเบญจนี่
เอานะพร้อมยัง
8ดารุณีไปเลย
พร้อมยังหนึ่งไปนะหนึ่งสอง พออีกลูกหนึ่งหนึ่งสอง โอเค
เฮ้ย ทูมัมเฮ้ยทูมัม
หนึ่งสอง นี่
จังแม่ง พี่จ๋าบอก
พวกจินดาริมนู้นเลย
โอเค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 
ขอบคุณครับ
หนักไหม มาก โอเค
ศาลาที่เราจะไป
วิวโอเคนะ
พรุ่งนี้พวกจินดานู่น
ฝั่งนู้นไง
ไม่ต้อง
เลขที่อะไร
ไม่มี
เลขที่ ก็กำลังเรากำลังกลับบ้านครับ
อ้าวนี่เขาก็ต้องมีนั่นเด็
ตลอดอ่ะคนนี้
อ้าว